วันนี้เราจะไปรีวิวกันที่ร้านอะไรคะแอนนา
ร้าน Gyuya ค่ะ
อยู่ที่ตึกอะไรคะตอนนี้
ที่ตึก Tree on Three
ค่ะ ที่ถนนพระราม 3นั่นเองนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรีวิวกันนะคะ
โอเคค่ะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับพวกเรา CampChaChaCha แล้วนะคะ และคลิปนี้พวกเราจะพาทุกคนไปกินอีกแล้วละค่ะ กับช่วงกินก็ได้ไม่กินก็ได้นะคะ วันนี้เราจะพามากินอาหารปิ้งย่างกันอีกแล้ว ที่นี่คุ้มมากๆเลยค่ะทุกคนกับร้าน Gyuya นะคะ หลายคนคงเคยไปแล้ว แต่ว่าเราอ่ะเคยไปเมื่อหลายปีที่แล้วค่ะ คราวนี้เราจะกลับมารีวิวอีกครั้งหนึ่งว่าทุกอย่างยังสดอร่อยเหมือนเดิมหรือเปล่านะคะ ที่นี่เขาจะมีให้เลือกทั้งหมด 3 แพ็กเกจนะคะ แบบ Supreme แบบพรีเมียมแล้วก็แบบ standard ค่ะ ส่วนพวกเราเลือกแบบพรีเมียมนะคะ เพราะว่าเรากะจะมาลุยกินกุ้งผ่าหลังกันค่ะ แต่ถ้าใครเน้นเนื้อแบบพรีเมียมมากๆนะคะ ก็แนะนำให้เลือกแบบ Supreme ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้แบบชุด Supreme ก็จะสามารถทานพวกแซลมอนซาซิมิได้ด้วยนะคะ แต่ของพวกเราแบบพรีเมียมเนี่ยเราก็มีเนื้อเหมือนกันนะคะ เป็นเนื้อวากิวอร่อยๆนะคะ ก็คืออยู่ในเซตของพรีเมียมก็มีด้วยเช่นเดียวกันค่ะ ก่อนที่จะลงมือทานอย่าลืมนะคะเคารพกติกาการทานบุฟเฟ่อาม่าด้วยนะคะ <laughs> ตอนแรกพวกเราก็งงค่ะทุกคนว่าเอ๊ะอาม่ามาจากไหนนะ เราก็เลยไปสังเกตโลโก้ของเขานะคะ ซึ่งมีรูปอาม่าจริงๆนะคะ ทั้งนี้เราก็เลยสอบถามพนักงานกันไปนะคะ พนักงานบอกว่าจริงๆมันเป็นรูปอาม่านะคะ กิวแปลว่าเนื้อนะคะ ส่วนย่าน่าจะมาจากยาคินิคุนะคะ ก็คือปิ้งย่างเหมือนกับอาม่ามาปิ้งย่างให้เรากินนั่นเองค่ะเอาล่ะตอนนี้มาถึงเครื่องปรุงนะคะ ต้องบอกน้ำจิ้มเขาเนี่ยแซ่บแล้วก็เด็ดนะคะเขาก็จะมีน้ำจิ้มทั้งปิ้งย่างนะคะ แล้วก็จะมีโชยุนะคะสำหรับใครที่จะทานพวกซูชินะคะ หรือว่าซาชิมินะคะ ส่วนตรงซุ้มบริเวณนี้นะคะ ก็จะเป็นแบบให้ตักทานได้เลยนะคะ ซุปมิโซะ ซุปเนื้อตุ๋นนะคะ หรือว่าข้าวผัดกระเทียม ข้าวสวยนะคะ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆ สามารถเลือกสรรได้เลยนะคะ ว่าใครอยากจะทานอะไรรวมถึงไอศครีมด้วยนะคะ ไอศครีมนี่ก็อร่อยมากๆเลยนะคะ ตบท้ายได้หลังจากที่ทานอาหารคาวกันแล้วนะคะทุกคน พวกเราเคยมาเมื่อหลายปีที่แล้วนะคะ เดี๋ยวมาดูว่าทุกอย่างยังเหมือนเดิมอยู่หรือเปล่าค่ะ วันนี้น้องแอนนากะจะกินกุ้งแบบกี่ตัวคะ
เอิมกินเยอะค่ะแต่ว่าแบบอยากกินหอยเชลล์มากค่ะน้องเอนะชอบหอยเชลล์มากเลยค่ะ
หอยเชลล์เนยกระเทียมเหรอคะ
ใช่ค่ะอร่อยมากค่ะเคยมากินแบบล่าสุดนะคะเมื่อตอนนี้นะ7 ขวบ แต่ว่าอร่อยมากค่ะ
ใช่เลยค่ะทุกคนพวกเราไม่ได้มานานมากๆประมาณ 4 ปีที่แล้วนะคะ แต่ว่าด้านบริการและก็คุณภาพต่างๆนะคะ รวมถึงบรรยากาศของร้านเนี่ยยังคงเหมือนเดิมเลยล่ะค่ะ ส่วนน้ำจิ้มก็รสแซ่บเหมือนเดิมนะคะ นี่เลยของที่เราสั่งนะคะ ก็ได้มาแล้วนะคะสำหรับกุ้งผ่าเราสั่งเป็นแบบ 2 แบบนะคะ แบบที่มีชีสกับแบบไม่มีชีสค่ะ ส่วนชีสของเขาเนี่ยแบบล้นล้นมากๆจริงๆทุกคนนะคะ แล้วเราก็เน้นกินแบบหอยลายก็มีนะคะ หอยเชลล์นี่แบบกินกันจุกมากๆเลยสำหรับหอยเชลล์เนยกระเทียมนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีซาชิมิที่เป็นซาบะ แล้วก็เนื้อค่ะเนื้อดีมากๆนะคะ ก็เป็นเนื้อวากิวออสเตรเลียนะคะ เนื้อวากิวติดมันออสเตรเลียนะคะ รวมไปถึงพวกเบคอนนะคะ หรือว่าจะเป็นหมูคุโรโบตะนะคะ ซึ่งเยอะมากค่ะทุกคนกินไม่หมดไม่หมดจริงๆนะคะสำหรับเซตที่พวกเราเนี่ยเลือกก็คือพรีเมียมนะคะ แต่ว่าพรีเมียมเนี่ยเราก็ไม่ได้แบบเลือกมาได้ทั้งหมดจริงๆนะคะสำหรับในแต่ละเซตนะคะ ทุกคนมันจะ cover เซตที่อยู่ล่างจากเซตของเรานะคะ อย่างเช่น คนที่เลือกเซตพรีเมียมก็สามารถที่จะเลือกเมนูอาหารทั้งหมดของเซต standard ได้นะคะ ส่วนคนที่เลือกเซต supreme เนี่ยก็เลือกแบบเมนูที่แบบ cover เซตพรีเมียมแล้วก็เซต standard ได้ด้วยนะคะ ถ้ายังไงสนใจแล้วก็ไปติดตามในเว็บไซต์ หรือว่าโทรศัพท์ไปสอบถามได้ค่ะ นี่เลยค่ะ แต่ละรสชาตินะคะ อันนี้อาจจะเผ็ดนิดนึง <laughs> ดูหน้าแบบว่าตอนนั้นกำลังบ่นว่าน้ำจิ้มเผ็ดไปนิดนึงนะคะสำหรับเด็กเนี่ยก็อาจจะแบบว่าไม่ต้องเติมพริกนะคะ เรียกว่าก็กินได้แน่นอนนะคะ เพราะว่าน้ำจิ้มยากินิคุของเขาเนี่ยก็คืออร่อยมากๆ แล้วก็ไม่ได้เผ็ดนะคะ ตั้งแต่ต้นนะคะ แล้วแต่เราเลยว่าเราจะเลือกใส่หรือเปล่า แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยก็คือน้องแอนนาเขาทานเป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดค่ะแต่ซีฟู้ดเขาแซ่บมากค่ะทุกคน เป็นอีกหนึ่งร้านที่อยากจะแนะนำสายปิ้งย่างห้ามพลาดเลยนะคะ คุ้มมากๆเลยสำหรับเซตพรีเมียมของพวกเราเนี่ยตกคนละ 748 บาทเน็ตเท่านั้น แต่ว่าเราอ่ะกินกันแบบคุ้มค่ามากๆนะคะ เพราะว่าตัวเนื้อนะคะของกุ้งอ่ะเขาสดมากๆ อาหารทะเลเขาสดมากๆ แล้วก็ตัวเนื้อวากิวของเขาก็อร่อยมากๆ มันแยกไม่ถูกจริงๆ อยากจะแยกเป็นหลายๆวันมาทานเลยนะคะเนี่ยแหละโอ้โหเนื้อเด้งมากนะคะ น้ำจิ้มซีฟู้ดก็แบบว่าเด็ดสุดๆเลยนะคะ ก็เป็นอีกหนึ่งร้านนะคะที่พวกเรา CampChaChaCha อยากจะแนะนำนะคะสำหรับทุกๆคนเลยนะคะ ที่ชอบแนวปิ้งย่างนะคะ กับร้าน Gyuya Yakiniku ค่ะสำหรับกติกาการทานบุฟเฟ่ต์นะคะ โดยปกติเขาก็จะให้สั่งอาหารได้ 1 ชั่วโมงครึ่งนั่งทานได้ 2 ชั่วโมงค่ะ แต่ก็ศึกษากติกาดีๆ เขาอาจจะมีการอัปเดตนะคะสำหรับสาขาที่พวกเรามาก็คือตึก Tree on Three นั่นเองนะคะ ยังมีอีกหลายสาขานะคะ ก็ลองหาข้อมูลดูค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านปิ้งย่างที่พวกเรา CampChaChaCha แนะนำนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ของพวกเรา อย่าลืมให้กำลังใจด้วยการกดไลค์ Subscribe และกดกระดิ่งติดตามพวกเราในคลิปต่อไปด้วยนะคะ